สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับไอรีนอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยไอรีนก็ได้กลับมาด้วยคอนเทนต์ที่มันค่อนข้างจะแปลกใหม่ในช่องเรานะคะ นั่นก็คือแปลเนื้อเพลงเกาหลีนั่นเองค่ะ ซึ่งก็อาจจะมีการสอนภาษาเกาหลีแทรกๆอยู่ระหว่างการแปลเนื้อเพลงด้วยนิดนึงนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้ได้มีการตอบกลับที่ดีก็อาจจะทำเป็นคอนเทนต์ประจำช่องเราไปเรื่อยๆก็ได้ นะคะ เพลงที่ไอรีนจะมาแปลเนื้อเพลงในวันนี้ก็คือเพลง Rollin' ของ Brave Girls นะคะ ซึ่งวง Brave Girls เนี่ยได้เดบิวต์ด้วย member ห้า คนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด แล้ว แต่ว่าจะได้มีการปรับเปลี่ยน member อยู่บ่อยๆนะคะ นั่นก็คือในปี สองพันสิบหก เนี่ยได้มี member ออก สาม คน และมี member เข้ามาใหม่ สี่ คน จนกลายเป็น เจ็ด คนนะคะ ต่อมาในปี สองพันสิบเจ็ด ก็ได้มี member ออกอีก สอง คน และ สองพันสิบแปด ก็ได้มี member ออกเพิ่มอีก หนึ่ง คน จนกลายเป็น Brave Girls สี่ คน มินยอง ยูจอง อึนจี และยูนาในปัจจุบันค่ะ เพลง Rollin' ที่ไอรีนจะมาแปลเนื้อเพลงให้กับทุกๆคนได้รู้จักกันในวันนี้เนี่ย มีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้ว แต่ณตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้รับความนิยมมากนักเท่าไหร่นะคะ แต่ล่าสุดใน YouTube ก็ได้มีคนทำคลิปรวบรวมคอมเมนต์ประจำเพลง Rollin' แล้วคลิปนี้เนี่ยก็ได้รับการเลือกของอัลกอริทึมของ YouTube ที่ไม่มีใครเข้าใจมัน จนตอนนี้ก็ได้มียอดวิวสูงถึง เจ็ด ล้านวิวเลยทีเดียวนะคะ และวงนี้ก็ดังมากๆในกองทหารเกาหลีอยู่แล้วด้วย
기다리고 있잖아 baby.
จนตอนนี้เพลง Rollin' เนี่ยก็ได้ขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ตเพลงแทบทุกชาร์ตในเกาหลีกันเลยทีเดียวค่ะ ถ้างั้นไม่รอช้าเราไปเริ่มแปลเนื้อเพลงกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลย
Brave girls, you ready? 그날을 잊지 못해 baby.
그날을 잊지 못해, baby. 그날 วันนั้น 잊지 못해 ลืมไม่ได้ ฉันลืมวันนั้นไม่ได้นะเธอ
날 보며 환히 웃던 너의 미소에
날 보며 환히 웃던 너의 미소에. 날 보며 มองฉัน 환히 웃던 ยิ้มอย่างกว้าง 너의 미소에 รอยยิ้มของเธอ มิโซแปลว่ารอยยิ้มนะคะ เป็นชื่อแมวของคิวแทด้วยเนาะ
홀린 듯 I fall in love but 난 부끄럽네.
한마디 말도 못해 baby.
홀린 듯 I'm fall in love. 홀리다จะแปลว่าโดนหลอก แต่ในทีนี้ก็จะหมายถึงแบบฉันโดนรอยยิ้มของเธอหลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแปลว่าฉันเนี่ยตกหลุมรักเหมือนโดนรอยยิ้มของเธอหลอกเลย But แต่ 괜한 부끄러움에 รู้สึกอายยังไงก็ไม่รู้ 한마디 말도 못해. 한마디 หนึ่งประโยค 말도 못해 พูดไม่ได้ นั่นก็คือเราเนี่ยอยู่ๆก็รู้สึกเขินจนพูดอะไรไม่ออกเลยแม้แต่ประโยคเดียว
I wanna you. 너의 눈빛은 날 자꾸 네 곁을 맴돌게 해.
I want you ฉันอยากได้เธอ 너의 눈빛은 สายตาของเธอนั้นเนี่ย 날 자꾸 네 곁을 맴돌게 해 ทำให้ฉันมัววนอยู่รอบๆของเธออย่างเดียวเลยนะ สงสัยสายตาของผู้ชายคนนี้มันมีเสน่ห์มากเลยนะคะ
Just only you. 굳게 닫힌 내 맘이 어느새 무너져 버려 because of you.
Just only you เธอเท่านั้น 굳게 닫힌 내 마음이 ใจของฉันที่มันปิดอยู่อย่างสนิทเนี่ย 어느새 무너져 버려 because of you อยู่ๆก็ถูกสลายลงไปแล้วเพราะเธอนั่นแหละ
너의 생각뿐이야. 나도 미치겠어.
온통 너의 생각뿐이야. ในหัวฉันเนี่ยเต็มไปด้วยเธอคนเดียวเลย 나도 미치겠어. ฉันก็จะบ้าไปแล้วเหมือนกัน
너무 보고 싶어 매일매일.
너무 보고 싶어. 매일매일매일. ฉันคิดถึงเธอไม่ไหวแล้วทุกๆวันเลย
자꾸 초라해지잖아 내 모습이 사랑한다고.
자꾸 초라해지잖아 내 모습이. ส่วนฉันเนี่ยโทรมลงทุกๆวันเลย 그대여 내게 말해줘. เธอช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมว่า 사랑한다고 ว่าเธอรักฉันน่ะ
롤리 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 하루가 멀다 하고 rolling in the deep.
คำว่า rolling เนี่ยภาษาอังกฤษจะแปลว่าหมุนหมุนหรือวนๆอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งในเพลงนี้ก็อาจจะแปลได้ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยได้แต่วนๆอยู่รอบๆคนที่เราแอบชอบ 하루가 멀다 하고 rolling in the deep 하루가 멀다 하고 ก็จะแปลว่าแทบทุกวันนะคะ rolling in the deep เนี่ยจะแปลว่าตกหลุมรักอย่างลึกมากๆ ก็แปลว่าเราเนี่ยตกหลุมรักอย่างลึกลงลึกลงอยู่ทุกๆวันเลยนะคะ โห เพราะรอยยิ้ม เพราะสายตา รักขนาดนี้เลยเหรอ
롤리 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 기다리고 있잖아 baby Just only you.
Rolling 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 ฉันวนอยู่รอบๆเธออย่างเดียวเลย 기다리고 있잖아 baby ฉันรอเธออยู่นะที่รัก Just only you เธอเท่านั้น
기다리고 있잖아 baby Just only you.
ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ ฉันรอเธออยู่นะที่รัก เธอเท่านั้น
Hey, I just wanna be with you. 오늘 밤이 가기 전에.
Hey, I just wanna be with you. 오늘 밤이 가기 전에. 오늘 วันนี้ 밤이 ค่ำคืน 가기 전에 ก่อนไป ก่อนที่ค่ำคืนนี้จะหมดไปเนี่ย ฉันอยากอยู่กับเธอนะ
I can feel you. 좀 더 다가와줘. Tonight I'm ready for you.
I can't feel you. ฉันรู้สึกเธอไม่ได้ 조금 더 다가와줘. ขยับเข้ามาอีกนิดนึงสิ Tonight I'm ready for you. คืนนี้ฉันพร้อมสำหรับเธอแล้ว ว้าว
You wanna touch me, I know. 대체 뭘 고민해 빨리 I know.
You wanna touch me, I know. เธออยากแตะต้องฉันใช่ไหมล่ะ ฉันรู้นะ 대체 뭘 고민해? 빨리 안아. 대체 뭘 고민해? มัวคิดอะไรอยู่ 빨리 안아. รีบๆกอดฉันเดี๋ยวนี้
아닌 척 모르는 척 하다가 늦게 놓치고 후회 마라.
아닌 척 모르는 척 하다가 늦게 놓치고 후회 마라. อย่ามามัวแต่ทำเป็นไม่ใช่ ทำเป็นไม่รู้ เดี๋ยวก็พลาดแล้วก็เสียดายทีหลังหรอก ก็คงแบบว่า <laughs> ผู้หญิงเนี่ยก็บอกให้ผู้ชายอ่ะรีบๆกอดฉันเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่ยอมกอดฉันเนี่ยจะไม่มีครั้งต่อไปแล้ว อย่ามาเสียดายทีหลังนะ ผู้หญิงพูดขนาดนี้ก็ต้องรีบกอดแล้วปะ เออ
너의 눈빛은 날 자꾸 네 곁을 맴돌게 해. Just only you. 굳게 닫힌 내 맘이 어느새 무너져 버려 because of you.
ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ ฉันอยากได้เธอ สายตาของเธอนั้นเนี่ยทำให้ฉันมัวแต่วนอยู่รอบๆของเธออย่างเดียวเลย Just only you. 굳게 닫힌 내 마음이 어느새 무너져 버려 because of you. เธอเท่านั้นที่ทำให้ใจของฉันที่มันปิดอยู่อย่างสนิทเนี่ย อยู่ๆก็สลายลงไปโดยไม่รู้ตัว เพราะเธอนั่นแหละ
너의 생각뿐이야. 나도 미치겠어. 너무 보고 싶어. 매일매일매일 자꾸 초라해지잖아 내 모습이.
사랑한다고
ตรงนี้ก็เหมือนเดิมอีกรอบนะคะ 온통 너의 생각뿐이야 미치겠어 หัวของฉันเต็มไปด้วยเธอ ฉันเองก็จะบ้าไปแล้ว 너무 보고 싶어 매일매일매일 คิดถึงมากๆเลย ทุกวันทุกวันทุกวัน 자꾸 초라해지잖아 내 모습이 ส่วนฉันเนี่ยก็โทรมลงเรื่อยๆนะ 그대여 내게 말해줘 사랑한다고 เธอช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าเธอรักฉันน่ะ
하루가 멀다 하고 Rolling in the deep 기다리고 있잖아 baby Just only you.
ก็เหมือนเดิมอีกรอบนะคะ <laughs> Rolling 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 ฉันวนอยู่รอบๆเธออย่างเดียวเลย 하루가 멀다 하고 Rolling in the deep ฉันตกหลุมรักเธอแทบทุกวันทุกวัน 기다리고 있잖아 baby just only you ฉันรอเธออยู่เพียงคนเดียวนะ
이제와 숨기려 하지 마요. 아닌 척하지 마요.
이제와 숨기려 하지 마요 ขนาดนี้แล้วไม่ต้องมาทำเป็นซ่อนนะ 그대여 아닌 척 하지 마요 เธอไม่ต้องมาทำเป็นไม่ใช่นะ
온종일 난 그대 생각에 잠긴 채로 나 이대로 기다리고 있어
ว้าว
Yeah. 하루가 멀다 하고 Rolling in the deep.
온종일 ทั้งวัน 난 그대 생각에 잠긴 채로 ฉันเนี่ยก็มัวแต่คิดแต่เธอไปเรื่อยๆ 난 이대로 기다리고 있어요 และฉันก็จะรออยู่อย่างนี้นั่นแหละ มัวแต่คิดถึงเธออย่างเดียวเลย Rolling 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 วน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  하루가 멀다 하고 Rolling in the deep ตกหลุมรักเธอมากขึ้นแทบทุกวันทุกวัน
기다리고 있잖아 baby. Just only you.
ปัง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 
기다리고 있잖아 baby. Just only you.
ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปแปลเนื้อเพลง Rollin' ของ Brave Girls เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็เป็นคอนเทนต์แรกที่ทำอะไรแบบนี้เหมือนกันเนาะ แต่ก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วย ขอบคุณที่ดูจนจบวันนี้ และเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
기다리고 있잖아 baby. Just only you.